สวัสดีค่ะ พบกับรายการข่าวการศึกษาประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ กรุงเทพมหานครค่ะ ขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่าน รับบริการวัคซีนนะคะ แบบ Walk in โดยไม่ต้องจองคิว ห้า จุดค่ะ ในห้างสรรพสินค้า ไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้ค่ะ นายขจิตชัชวานิช ปลัดกรุงเทพมหานคร เป็นประธานการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า กรุงเทพมหานคร ครั้งที่ สิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านการประชุมระบบทางไกล ณ ห้องรัตนโกสินทร์ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร เขตพระนครค่ะ ซึ่งที่ประชุมนะคะได้รายงานถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และการดำเนินการของหน่วยงานต่างๆในการป้องกันการแพร่ระบาดในพื้นที่ โดยเฉพาะการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนให้ครบทุกคนค่ะ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับตนเองและคนรอบข้าง กรุงเทพมหานครจึงดำเนินการเปิดจุดบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นอกสถานพยาบาลที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าจำนวน ห้า จุดนะคะ ให้บริการแบบ Walk in ค่ะ ได้แก่ หนึ่ง ธัญพาร์ค สอง เซ็นทรัลพระรามสาม สาม เซ็นทรัลปิ่นเกล้า สี่ เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ และ ห้า โรบินสันลาดกระบัง ภายในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ค่ะ ทั้งนี้นะคะ การฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ถือเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด และผู้ที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนนะคะ เพื่อให้มีภูมิคุ้มกันป้องกันโควิด สิบเก้า เนื่องจากไวรัสสายพันธุ์โอมิครอนสามารถแพร่ระบาดและติดเชื้อได้ง่าย ทุกคนจึงจำเป็นต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบโดสตามที่กำหนดเพื่อให้ร่างกายนั้นมีภูมิคุ้มกันมากที่สุด ปัจจุบันพบว่าผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุและมีโรคประจำตัว รวมไปถึงผู้ที่ยังไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีน และยังไม่ได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้น กรุงเทพมหานครขอเชิญชวนกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้ที่มีโรคประจำตัว กลุ่มผู้ที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์ และยังไม่ได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นนะคะ มารับบริการฉีดวัคซีนตามสถานพยาบาล และจุดฉีดวัคซีนนอกสถานพยาบาล ที่กรุงเทพมหานครเปิดให้บริการค่ะ เพื่อเป็นการลดการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า